สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ทางช่อง YouTube Hmee Meuang Sri สอง นะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับพาทุกคนไปดูตำนอยนะครับผมตำนอยนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้นะครับผมนะ จะได้ไม่พลาดนะครับผมคลิปต่อไปนะครับ อ่ะตำนอยวันนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาใช้สูตรคำนวณกันนะครับตำนอยวันนี้นะครับ สูตรคำนวณนะครับผม อ่ะวันนี้ผมใช้ รอบพิเศษนะครับออก ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับเมื่อวานนะครับ สามสิบ ห้าศูนย์หนึ่งล่างสามสิบ นะ อ่ะ ก็ ครับ หลัก สิบล่างบวกหลักหน่วยบนนะครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ นะครับสี่ นะครับบวกไปอีก สามคงที่นะครับผมนะนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะได้เจ็ดนับเพิ่มไปเลยครับเจ็ด แปด เก้า นะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สอง สาม สี่ อ่ะ อ่ะเราได้แล้วนะครับหกตัวนี้ที่จะมาจับวินนะครับผมหกตัวจับวินนะครับนะ เราก็จับวินไปเลยนะครับ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด เก้า แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ สอง สาม สอง สี่ ท้ายสาม สี่ อ่ะ จับวินได้มาแล้วนะครับ สิบห้าคู่สิบห้าชุด นะครับผมนะ อ่ะเด่นนะครับ เด่นตัวนี้นะครับเก้ากับสอง นะครับ เก้ากับสองนะครับก็ ตัวไหนที่มีเก้าวงไปเลย นะครับ อ่ะเก้า อ่ะสองนะครับสองก็เจ็ด สอง แปด สอง สอง สามเอ้ยขอไปสอง สาม สอง สี่นะครับตัวนี้ไม่ใช่ นะครับอ่าไฮไลท์สีไว้นะครับผมนะ อ่า เก้าชุดนะครับ ในชุดเด่นมีอยู่เก้าชุด เมื่อวานไม่ได้ลงให้นะครับติดธุระนะครับผม ลงแต่ในห้องไลน์นะครับ อ่ะเก้าชุดนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้าชุดนี้เป็นคู่ชุดเด่นนะครับผมนะ เอาเฉพาะชุดเด่นไปก็ได้นะครับเก้าคู่เก้าชุดนะครับ อ่า นะครับอ่ะเด่น นะครับเด่น เก้ากับสอง นะครับวันนี้เด่นเก้ากับสอง นะผมเน้นให้สองคู่นะครับนะในชุดสามตัวดูจากเลขท้ายของเลขสองของเลขสามตัวแล้วกันสองตัวท้ายนะครับ อ่ะ ชุดแรก สี่เก้าสาม นะครับชุดเด่นชุดที่สองผมเน้นให้เลย แปดสองเจ็ด อ่ะใครชอบนะครับ ตำนอยมันไม่ยากนะครับอย่าไปคำนวณยากครับตำนอย นะมันออกทุกวัน นะครับ ผลรางวัลออกทุกวันคำนวณ ง่ายๆ อ่ะ กลุ่มฟรี นะครับกลุ่มไลน์ใครอยากเข้า ทักมา สองศูนย์ศูนย์สาม หนึ่ง สามห้าสอง ครับกลุ่มไลน์ตำนอยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ทักมาได้เลยนะครับ อ่ะแคป แคปด้านนี้ก่อนเนาะเอา มาแคปตำนอย พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับเน้นไปที่รอบปกติกับ วี ไอ พี ก็แล้วกันนะครับ ง่าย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 คำนวณง่ายๆนะครับ วันนี้ต้องมาต้องแตกต้องปังอีก อ่ะ แคป เอา ตำหน่อย เด่นเก้ากับสองวิ่งลูดเก้ากับสองนะครับ จับคู่เด่นเก้าคู่ วงกลมไว้ให้แล้วนะครับวันนี้ชุดเน้น ครับวิธีคำนวณผมใช้สูตรนี้นะวันนี้นะครับ ง่ายๆ นะครับ ตำนอยนั้นจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยนะครับใช้สูตรเดิมไม่ได้นะครับ เพราะมันออกทุกวันวันละสามรอบ เราใช้สูตรเดิมไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยนะครับ อ่ะ อ่ะ ปังปังประมาณนี้นะครับโชคดีกันทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆเด้อนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ